สบายดี สวัสดีพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาวมื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาเด้อพี่น้อง ดำนาแซง ดำนาแซงยามหนาวลมหลายมื้อนี้ก็เนาะ ด้านหลังก็แม่กับบักกุ้งก็กำลังลกกาอยู่พี่น้อง ตอนแลง ไปเบิ่งด้านหลังนำกันเลยนะพี่น้อง บรรยากาศอยู่นา จนดังไฟพิงพี่น้องความหนาว น้ำก็สิท่วมนาแหละ <laughs> เอาน้ำเข้านี่เนาะ วานแหน่แห้งหมดให้ตะกา น้ำก็มาแต่เซพุ่นเลยพี่น้อง มาแต่เซซ้ำซอยพุ่นเลยน้ำก็ เฮาลงดำนากะสามสี่วันเลย ก็แล้วไปแล้วทางพู้นก็พี่น้อง ตัวเขียวๆนะ สบายดีแม่ สบายดี
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ลูกกา
ลกก้า
นอนหลับหรือเปล่า
นอนละ
สบายดีพี่น้อง
ตอนแรก
อากาศตอนแลง
กำลังแรกกำลังไง
อากาศหนาว <laughs> คุณน้องสาวด้านหลัง <laughs> น้องคอน ปิดหน้าปิดตา อืมแดดออกว่าสิก็พอห่มแน่ ขับแรงนี่สิได้ฮอดร้อยบ่เนาะกะเฮา ตกสบายบ่
โอ้สบายอยู่ มีน้ำลงง่ายอยู่
<laughs> มันก็สบายอยู่มีน้ำแต่ว่าสิบ่ได้นั่งนั่นติล่ะ วานนี้เพิ่นได้นั่งเนาะน้ำบ่มี <laughs> ฟังเสียงลมในลมแรงๆ น้องอนนท์ก็นอนอยู่เถียงพุ่นเด้อน้องอนนท์ เพิ่นบ่ได้ลงมา กาสั่นเนาะกาบ่ยาว แต่ว่าลกสบาย ลกกาไปนำแล้วก็เลาะเก็บ ตั๊กแตนแมงแคงอยู่ในแห่งตะกร้า เอาไว้คั่วกินพี่น้อง <laughs> คั่วให้น้องนนท์กินตอนแลงน่ะ เห็นบ่
แข่งตะกร้า
เห็นแมงแคงหอมเด้
โอ้ยตั๊กแตนนี่หลายเลย
เห็นบ่
เอาน้ำเข้าแล้วมันขึ้นเต็มเลย เห็นว่าเห็นกระป๋องนี่กันแล้ว
จับนำใบ ก็ได้หลายเติบได้เก็บได้ <laughs> เครื่องก้นกระตุก ใช้บ่ค่อยเบิ่งนี่ เออใช้เบิ่ง นี่ เห็นบ่ <laughs> มีตั๊กแตนแล้วก็แมงแคง แต่ยามนี้ก็สิบ่หลายคืออันนั้นเนาะ
คือในการแม่ครัวที่เล่นกินการนอนกินนะ
นาปี นี่ว่า <laughs> กันนาปีแล้วแมงมันเออตั๊กแตนแฮ่งหลายพี่น้องแต่ว่านี่เป็นนาแซงก็สิบ่หลาย โอ้ยหนาวเด้เนาะ
บ่ได้เลย สั่นกริ๊ด
กาน้อย
นี่
พอแล้วได้บัดนี้ พากันขึ้นมัดแล้วบัดนี้ <laughs> มันค่ำเลยพี่น้องเอ้ย หนาว ฝนตกแล้วหนาวเลยได้บัดนี้ ไป กลับบ้านกลับช่องแล้วบัดนี้ นี่มัดแล้วหลายเติบเลยพี่น้อง กะสิประมาณอยู่หม้องร้อยหรือสองร้อยประมาณนี้แหละ ค่ำแฮ่งค่ำแฮ่งหนาวนะแม่เนาะ แม่สุบแล <laughs> แม่จนหัวยองลมพัด <laughs> ไป ขึ้นมาดิ มันแล้วแล้วก็ขึ้น ตกแรงมาเพราะว่าคือว่าครึ้มฝนมันเนาะฝนสิตก ไปล้างแข้งล้างขาบัดนี้ น้ำก็ เต็มคลองพี่น้องเอ้ย น้ำคลองนาแซงโอ้ <laughs> ระวังเด้อตกว่าตรงไหนตกหัวเด้อ ฮั่นอันนั้นตื่น ไว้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  อันนั้นตื่นแล้วได้ยินแต่เสียงพี่น้อง ฮั่น แม่มิงแม่มิงอยู่ <laughs> ไปไป <laughs> ได้ยินเสียงไผเด้ ได้ยินเสียงไผเด้เนาะ
มาพี่ดูมามา
ไปขึ้นขึ้นขึ้นฮัลโหล <laughs> ได้ยินแต่เสียง
มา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 เยอะๆไหนอะ
ใส่คนคนจะใส่คนจะใส่โอ้ยเกือบตก โอ้ยตื่นแล้ว หัวจักความมาลีตื่นตอนแล้วเวียกพอดี
อืม
ไปลูกเมื่อเมื่อเนาะ
บ่สบายพี่น้อง
นอนเป็นบ่เนาะนอนสบายดีบ่เนาะ
เป็นหวัดนิดนึง
อันนั้นก็เป็นไข้พี่น้องเอ้ย
เออเออลูก จังหน่อยก็สิเมื่อละ
อืม
เออพูดพูดลูกเดี๋ยวนะไปเลย
พูดภาษาอยู่พุ่นครับโพโพจะไว้อยู่พุ่น
เดี๋ยวเขาซ้อนไป เอาเนื้อบ้างบ้างเอาเนื้อ
หมีจะดึกทิมกินนี่
ปะเอานะลูก มอง
ไป เก็บเครื่องเก็บของกลับบ้านเฮา
เครื่อง
พอดี ตะเวนแดงพี่น้อง น้ำกับพอดีเต็มคลองเรือนๆเนี่ย เสียแต่มันหนาวครับมันบ่หนาวในอาบน้ำเนี่ยครับ
ไปกินเย็นเนาะ
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อ ต้องขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเมื่อสิบคนทุกคนที่ติดตามนะครับชมทางสุขุมบาลาว
บาย